ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้ามาใหม่จากทางค่าย realme นะครับ นั่นก็คือรุ่น realme C17 นะฮะ ต้องบอกว่าช่วงนี้มือถือซอยรุ่นออกมายิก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 มากเลย โอ้โห รีวิวกันแทบจะไม่ทันเพื่อนๆ ราคาเปิดตัวกันหน่อยนะครับ realme C17 ตัวเนี้ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาท ต้องบอกว่าออกมาไล่เลี่ยกันกับตัว Oppo A53 เลยนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแปลกใจแน่ๆกับสเปคที่ realme จัดมาให้รอบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ บนกล่องเนี่ยเขาแจ้งว่าอะไรบ้างเนี่ยจะมีชื่อรุ่น realme C17 นะฮะ แล้วก็หน้าจอเนี่ย 90 เฮิร์ตซ์ด้วยนะ <laughs> ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่า 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วย CPU เป็น Snap 460 นะครับ กล้องเนี่ยเป็นแบบ Quad Camera นั่นก็คือกล้อง 4 ตัว โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลย พี่ใหญ่ได้มาทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 2 สีนะครับ ได้มา 2 สี เดี๋ยววันนี้จะเอาเครื่องจริงๆที่วางขายจริงไงนะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นตัวเครื่องกันนะครับ ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยสวยหรือเปล่า ต้องบอกว่าเครื่องจริงนี่คือสวยมากเลยนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค มาดูกันสิภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับกล่องเล็ก <laughs> กล่องเล็กนี่มีอะไรบ้างเอ่ย มีเข็มจิ้มซิมนะอย่างแรกเลยที่เห็นนะ เฮ้ยมีเคสนะ เคสจะเป็นเคสใสนะฮะ เป็นแบบ TPU เนาะ นิ่มๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสี ไม่ใช่สีขาวนะ มันจะไม่ใช่สีใสนะฮะ มันจะเป็นแบบขุ่นๆนิดๆเนาะ เป็นออกดำๆหน่อยๆ ประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็บัตรรับประกันสินค้านะ อันนี้คือกล่องเล็ก มีเคสมาให้ใช้งาน เสร็จแล้วก็จะเจอกับตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องอยู่ในซองนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ภายในกล่องแน่นอนหรอกว่ามันก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ หัวชาร์จมาให้เราแล้วก็สาย USB เนาะ อะแดปเตอร์หัวชาร์จเนี่ยขนาดต้องบอกว่าใหญ่เลยนะ รอบนี้มาใหญ่มากๆ การจ่ายไฟของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้แบบ 5 โวลต์ 2A ประมาณ 10 วัตต์นะครับ แล้วก็จ่ายไฟสูงสุดเนี่ยจะเป็น 9 โวลต์ 2A ประมาณ 18 วัตต์นั่นเอง นั่นก็คือเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อหัวชาร์จเพิ่มนะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยแสดงว่ารองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ด้วย คือบางรุ่นบางแบรนด์นะ ตัวเครื่องรองรับชาร์จเร็วแต่ว่าอะแดปเตอร์ให้มาแค่ 10 วัตต์ แต่ว่า C17 เขาให้อะแดปเตอร์ที่สามารถจ่ายไฟได้ 18 วัตต์เลย ต่อไปจะเป็นสาย USB โอ้โห รอบนี้ realme เขาให้พอร์ตชาร์จที่เป็น Type C มานะจ๊ะ เฮ้ย คือดีมากอะปกติแล้วเนี่ยเราจะติ realme ตรงพอร์ตชาร์จนี่คือประจำเพื่อนๆ ให้มาทำไมพอร์ตไมโคร USB ใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เขาให้ Type C มาเรียบร้อยแล้ว โอเค เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อยนะ มันจะมีสี blue เนาะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โอ้โห เงาวิบเลย สี blue เนี่ยด้านหลังนะฮะ การดีไซน์มันจะเป็นแบบหลังเงา เห็นไหมเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีลักษณะเป็นริ้วๆนะครับ เป็นแสงพุ่งๆออกมาแบบนี้นะ คือสวยนะครับ มันจะไม่ใช่แบบว่า blue จ๋าๆ มันจะเป็นเหมือนสี blue กรมท่าประมาณนี้ เราต้องบอกว่า โอ้โห มันสวยเกินราคาไปเยอะเลยเพื่อนๆ ลักษณะแสงที่มันพุ่งๆแบบนี้เนาะ คือเล่นแสงดีมาก ด้านหลังเงาเหมือนกระจกเลยอะ่ะ คือสวยเพื่อนๆ อ่ะ นี่คือสี blue นะครับ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะฮะ อ่ะ สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่บอกว่างานด้านๆนะ คือข้างกล่องเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆ แต่เครื่องจริงๆมันจะไม่ได้แบบออกเขียวนะ มันจะออกเป็นฟ้าอ่อนๆด้วยซ้ำ เห็นไหม ด้านหลัง สีเขียวตัวนี้จะไม่ใช่หลังเงานะ มันจะเป็นลักษณะงานด้านๆนะครับ ไม่มีการไล่เฉดสีใดๆทั้งสิ้น คือต้องบอกว่าการดีไซน์ทั้งสองสีเนี่ยคือคนละแบบกันเลยนะครับ สี blue จะเป็นหลังเงาแบบนี้ส่วนถ้าใครชอบงานด้านๆก็ต้องเลือกสีเขียว ประมาณนี้เพื่อนๆ ข้อเสียของพวกที่มันเป็นหลังเงาคือมันอาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายเวลาที่เราจับประมาณนี้เพื่อนๆ รอยนิ้วมือมันจะติดตัวเครื่องง่ายนะครับ ส่วนเจ้าตัวสีเขียวตัวนี้ข้อดีของมันคือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือเวลาที่เราจับ แต่ในเรื่องของความหรูหราก็ต้องบอกว่าสี blue ดูไฮโซมากกว่า เพราะว่าหลังเงาประมาณนี้เพื่อนๆในเรื่องของการดีไซน์นะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของเจ้าตัว realme C17 กันนะครับด้านล่างตัวเครื่องฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะ ตามมาด้วยไมค์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ รอบนี้ realme เขาให้ C17 เป็นพอร์ต Type C เรียบร้อยแล้ว แถมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับชาร์จเร็วได้ด้วย 18 วัตต์นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นลำโพงอ้าวมาดูฝั่งขวาของตัวเครื่องกันหน่อยฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power ส่วนด้านบนนะครับไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอก็อาจจะผิดหวังนิดๆ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ realme C17 เนี่ยสามารถใส่ซิมการ์ดได้แบบ 3 สล็อตนะครับ นั่นก็คือ 2 ซิมนาโน บวกกับอีก 1 Memory Card นั่นเอง ในเรื่องของหน้าจอเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าดีมากนะครับ ข้างกล่องเขียนไว้เรียบร้อยแล้วว่า 90 เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของสายโซเชียลนี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆ เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยดูซิว่า realme C17 เนี่ยสเปคเป็นยังไงกันบ้าง ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้นะครับ realme C17 เนี่ยชนิดของหน้าจอเป็นจอ IPS LCD เพื่อนๆ ขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ HD+ นะครับ เพื่อนๆ สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะครับ ส่วนในเรื่องของอัตรา refresh rate ของหน้าจอ โอ้โห ตัวนี้ดีมากเลยเพื่อนๆ มาพร้อมกับจอ 90 Hz เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสายโซเชียลเนี่ยรับรองได้เลยว่าสไลด์กันแบบลื่นๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ CPU เนี่ยตัวนี้คือดีมากนะครับ เหมือนกันเลยกับตัว Oppo A53 นะครับ realme C17 เนี่ยมาพร้อมกับ CPU Snapdragon นะครับ 460 ตัวนี้ชิปเซ็ตขนาด 11 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะ ชิปเซ็ตขนาดนี้ถือว่าไม่ได้ใหญ่เลยเพื่อนๆ การ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno 610 ในส่วนของ RAM กับ ROM กันหน่อยเพื่อนๆ realme C17 ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ RAM 4 นะครับ Storage อยู่ที่ 64 กิก ถ้าพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้งานเพื่อนๆสามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 256 กิก ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ realme C17 มาพร้อมกับ Android 10 แล้วเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย realme UI เวอร์ชัน 1.0 ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ realme C17 รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง 2.4 GHz แล้วก็จะเป็น Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกันเผื่อบางคนถามWi-Fi 6.0 รองรับไหมพี่ ราคานี้ยังไม่รองรับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล้องถ่ายรูปกันหน่อยเพื่อนๆ realme C17 ตัวนี้มีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัว 4 เลน ต้องบอกว่าครบทุกระยะกันเลยทีเดียวอ่ะด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle นะฮะ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ตัวต่อมาเพื่อนๆจะเป็นกล้องหลักนะครับ กล้องหลักของเขาความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ตัวต่อมาจะเป็นกล้อง macro นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล้อง Portrait นะครับ เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ในส่วนของกล้องหน้าเอามาดูกล้องหน้ากันหน่อย ปึ้งนะฮะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเพื่อนๆ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ realme C17 ตัวนี้มาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเป็น standard ของทางค่าย realme นะ เพราะว่าทุกวันนี้มือถือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไป แต่ว่าตัวนี้ดีอย่างหนึ่งเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ 18 วัตต์นะครับ และนี่ก็คือสเปคของเจ้าตัว realme C17 เดี๋ยวเรามาดูกันที่เมนูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ดูซิว่า realme C17 เนี่ยเมนูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาชมกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่แถบเมนูการใช้งานกันหน่อยเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างนะ แถบด้านบนนะครับก็เหมือนกับ realme รุ่นอื่นๆเลย จะมีหมวดประหยัดพลังงานมาให้นะครับ การล้างพื้นที่การจัดเก็บข้อมูล มี realme Share นะฮะ Hotspot ส่วนตัวมีโหมดห้ามรบกวนด้วย ตัวบันทึกหน้าจอมีมาให้นะครับสำหรับใครที่จะเอาไป cast เกมเนาะตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานมีโหมดกลางคืนโหมดถนอมสายตาประมาณนี้เพื่อนๆส่วนแถบทางลัดทางด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะ จะมีการแคปหน้าจออัดบันทึกหน้าจอ เราสามารถที่จะลบหรือว่าเพิ่มตามใจชอบได้นะครับ เข้ามาที่แก้ไขเนาะ เสร็จแล้วก็กดลบไปได้เลยไหนที่ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปได้อย่างเช่นตัว Facebook อะไรแบบนี้ กดเสร็จแล้วไปได้เลย ส่วนแถบด้านล่างนะครับ เลื่อนขึ้นมาจะเป็นเมนูเนาะ เลื่อนไปทางขวาจะเป็น Google นะครับ เลื่อนมาทางซ้ายจะเข้าสู่ เมนูพวกไอคอนต่างๆ ที่เราโหลดเอาไว้ภายในตัวเครื่องอาจจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆมาดูกันที่เมนูการตั้งค่ากันหน่อย มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอก่อนเลย จะมีการปรับแสงอัตโนมัตินะฮะ หรือว่าเราจะปรับเองก็ได้ มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนเนาะ ธีมทุกอย่างจะกลายเป็นสีดำแบบนี้เพื่อนๆช่วยถนอมสายตาได้ดีมากๆเลย ส่วนถ้าใครไม่ชอบธีมสีดำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้โหมดถนอมสายตาได้ จะเป็นการลดแสงสีฟ้า มันจะเป็นออกแนวอุ่นๆประมาณนี้เพื่อนๆ สามารถตั้งค่าปิดหน้าจออัตโนมัติได้นะครับ เลือกอุณหภูมิของหน้าจอได้ อัตรา refresh rate ของหน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 90 Hz นะครับ หรือว่าใครต้องการที่จะใช้แบตอึดๆหน่อยนะครับ ไม่อยากให้แบตหมดไวก็สามารถเลือกมาที่ 60 Hz ก็ได้ ตัวนี้พี่ใหญ่ก็ test มาที่ 90 Hz แล้วกัน จะได้ลื่นๆเนาะ มีรูปแบบตัวอักษรด้วย เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดได้ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์นะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ Wallpaper ก็มีให้โหลดใช้งานนะ เพื่อนๆเข้าไปเลือกได้เลย ขนาดแบบอักษรนะครับ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 5 ระดับ มีใหญ่ใหญ่กว่าปกติก็มี แต่พี่คิดว่าปกติแบบนี้ก็น่าจะมองเห็นเพียงพอแล้ว มาดูกันที่เรื่องของระบบความปลอดภัยกันหน่อยเพื่อนๆrealme C17 ตัวนี้นะฮะจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็การปลดล็อกด้วยใบหน้านะ เดี๋ยวตัวนี้เรามา test กันหน่อย เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ โอเค กดทำต่อ ตั้งรหัสผ่านนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเรามาเพิ่มลายนิ้วมือกัน ตัวนี้เป็นการสแกนอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ กดทำต่อไปได้เลย เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วมา test กันหน่อย 1 2 3ถือว่าเร็วนะ 1 2 3เร็วมากเพื่อนๆทีนี้เรามาดูกันที่การเพิ่มใบหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงทะเบียนแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะทีนี้เดี๋ยวเรามา test กันหน่อย เร็วเหมือนกันเพื่อนๆสังเกตลูกกุญแจตัวนี้นะเดี๋ยวล็อกอีกครั้งหนึ่งก่อน ปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับการปลดล็อกด้วยใบหน้านะแล้วก็จะมีปุ่มเครื่องมืออำนวยความสะดวกเพื่อนๆก็จะเป็นปุ่มการนำทางนั่นเองนะครับเผื่อว่าใครบางคนไม่ถนัด back ฝั่งขวาต้องการให้ back อยู่ฝั่งซ้ายเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ มันก็จะเลื่อนมาอยู่ฝั่งนี้ละ ลองเลือกดูเพื่อนๆว่าชอบแบบไหนนะฮะมาดูกันที่เมนูแบตเตอรี่กันหน่อยเพื่อนๆ เมนูฟังก์ชันนี้นะฮะเขาบอกรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยนะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 48% นะครับใช้อยู่นับตั้งแต่การชาร์จจนเต็มครั้งล่าสุด1ชั่วโมง18นาทีคือเขาสามารถบอกรายละเอียดเวลาได้ครบหมดทุกอย่างเลยมีหมวดประหยัดพลังงานให้เราใช้งานด้วยแล้วก็มีหมวดประหยัดพลังงานขั้นสูงนะครับการใช้แบตเตอรี่ของแอปคือทุกอย่างบอกรายละเอียดได้หมดเลยเพื่อนๆตัวนี้คือดีมากเนาะเผื่อว่าบางคนสงสัยว่าเฮ้ยเครื่องเรานี่มันแบตเสื่อมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดการพวกเวลาวันที่ภาพพักหน้าจออะไรประมาณนี้แหละเพื่อนๆแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ OTG ได้นะเผื่อว่าใครต้องการโอนถ่ายย้ายข้อมูลนะครับก็ใช้การเชื่อมต่อแบบ OTG ตรงนี้ได้เหมือนกันนะส่วนใครที่ต้องการใช้งาน2 Account นะครับตัวนี้มีโคลนแอปมาให้ใช้งานนะเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้เนาะก็จะมีFacebook นะครับเพื่อนๆสามารถกดโคลนแอปไปได้เลย แอปมันก็จะทำการติดตั้งขึ้นมาอีก1อันประมาณนี้เพื่อนๆ Facebook เนาะ Messenger กดโคลนแอปไปได้เลย เราออกมาดูกันที่ด้านนอกกันเพื่อนๆ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง Facebook ที่มันสร้างขึ้นมาอีกอันนึงแล้วก็จะเป็น Messenger นะครับเพียงเท่านี้เราก็ใช้งาน2 Account ได้แล้ว มาดูกันที่เมนูหมวดหมู่ของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆ realme C17 ตัวนี้มีหมวดกลางคืนมาให้ใช้งานด้วยนะเพื่อนๆนะ หมวดกลางคืนตัวนี้เป็นกล้องหลักเนาะสามารถใช้งานหมวดกลางคืนได้กล้องวายเฮ้ยตัวนี้กล้องวายสามารถใช้หมวดกลางคืนได้เหรอเนี่ยเฮ้ยคือดีมากเลยนะ การถ่ายวิดีโอมาดูซิว่าความละเอียดที่อาจได้สูงสุดเท่าไหร่ การถ่ายวิดีโอนะครับได้2ระดับเนาะจะเป็น 1080p แล้วก็ 720p นะครับวิดีโอกล้องหลังทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบ30 frame rate นะเพื่อนๆสลับมาที่วิดีโอกล้องหน้ากันหน่อย วิดีโอกล้องหน้านะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย 1080p 30 frame rate เนาะแล้วก็จะเป็น 720p 30 frame rate ประมาณนี้เพื่อนๆได้เหมือนกันกับกล้องหลังเลย อ่ะสลับมาเป็นกล้องหลังนะนอกจากนี้แล้วนะครับงานวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายได้เอ้ยอันนี้คือดีมากเลยนะเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอด้วยมุมกว้างๆได้เหมือนกันความละเอียดที่อัดได้สูงสุดเนี่ยน่าจะเป็น 1080p 30 frame rate นะเพื่อนๆใช่แล้ว 1080p 30 frame rate พี่ใหญ่ก็ไป test ด้านนอกมาให้พอเป็นน้ำจิ้มมาแหละนะทั้งกล้องหลักและกล้องวายเนาะมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานในส่วนของงานวิดีโอนะ เนี่ย มีเยอะเลยเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับว่าจะชอบโทนสีโทนแสงแบบไหนส่วนการถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีการถ่ายแบบปกตินะครับตัวนี้เนาะกล้องหลักของเขาก็ 13 ล้านพิกเซลการถ่ายแบบปกติเนี่ยก็จะมี Chroma Boost มาให้ใช้งานด้วยนะ ตัวนี้นะครับเปิดการเพิ่มสีนะประมาณนี้เผื่อว่าใครบางคนต้องการแบบสีสดๆสีจัดๆไปถ่ายแนว street art แบบนี้เนาะหรือว่าถ่ายในช่วงที่แบบว่าใกล้ค่ำอย่างเงี้ยบางทีแสงมันอาจจะเป็น drop ๆเพื่อนๆสามารถเปิดโหมด Chroma Boost ช่วยได้เหมือนกันนะครับ การถ่ายด้วยเลนส์วาย เฮ้ยเลนส์วายตัวนี้ก็สามารถเปิดโหมด Chroma Boost ได้นะเฮ้ยตัวนี้คือดีเลยอะ แล้วก็จะมีระยะ 2x 5x ประมาณนี้เพื่อนๆการถ่ายด้วยกล้องหลักเนี่ยตัวนี้ Beauty นะครับเป็น AI นะคือมันเป็นการปรับโดยอัตโนมัติไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้คือ AI เขาจะจัดการให้เราหมดเลยอ่ะเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อย กล้องหน้านะครับ Beauty เฮ้ยตัวนี้ดีนะ ปรับรูปแบบใบหน้าได้นะครับปรับให้เรียบเนียนปรับใบหน้าเรียวตาโตจมูกเล็กลงปรับคางปรับใบหน้าเล็กคือดีมีแบบ3มิติให้เราด้วย <laughs> แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยสามารถเปิด HDR ได้นะครับมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้เราใช้งานประมาณนี้เพื่อนๆการถ่ายรูปคนนะครับหรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอร์ ตัวนี้นะครับมีฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนกันเลือกได้เลยเพื่อนๆอันนี้ปรับค่า bokeh เนี่ยคือดีนะ เลือกระดับ bokeh ก็ได้การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยกล้องหลังมีอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้าง ก็จะมีในส่วนของโหมด Beauty เป็น AI เฉยๆนะปรับหน้าเนียนอย่างเดียวไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ โหมดเพิ่มเติมก็จะมี macro นะครับมี Google Lens มีโหมด Pro โหมด Time Lapse นะครับ Pano ก็ต้องเรียกว่าการใช้งานในส่วนของกล้องนี่คือมีให้แบบครบทุกอย่างเลยส่วนการดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube นะครับสามารถดูได้ด้วยความละเอียดสูงสุด 720p คือหน้าจอแบบนี้พี่ใหญ่ชอบมากเลยหน้าจอแบบพันเนี่ยพอเวลาที่เราดูคอนเทนต์น่ะกล้องมันจะไปอยู่ด้านล่างแบบเนี้ยมันไม่ค่อยกวนสายตาเท่าไหร่ สีสันเนี่ยถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ ชัดเจนดีทีเดียว มา test ลำโพงของ realme C17 กันเพื่อนๆเปิดสุดเลยนะ เสียงก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าลำโพงมีตัวเดียวนะ คือด้านล่างตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็น Oppo A53 เนี่ยจะมีลำโพงคู่ คือจะมีด้านบนด้วย แต่คุณภาพของเสียงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละ เบสค่อนข้างที่จะดีนะครับ เสียงแซกเสียงแหลมก็ อาจจะขาดความคมไปหน่อยนึงนะ แต่ในเรื่องของความดังเนี่ยคือดังมาก โอเคนะครับและนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว realme C17 นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,999 บาท ถ้าใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ พี่แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมและก็ติดตาม สวัสดีครับ